ในยุคที่ความรู้มันแค่ปลายนิ้วจริง ๆ นะครับ การเรียนรู้แบบเดิมๆเนี่ยเอ่อก็เปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ
เรามีสิ่งที่เรียกว่า MOOC หรือ Massive Open Online Courses
ค่ะ
ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเรียนอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเบื้องหลังการสร้าง Course Online พวกนี้กันครับ
อืม
โดยเฉพาะบนแพลตฟอร์มของไทยอย่าง Thai MOOC
เหมือนเป็นคู่มือฉบับสมบูรณ์เลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนเปิดตำราให้ดูเลยว่า กว่าจะมาเป็น Course คุณภาพหนึ่ง Course เนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง
คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าก็แค่อัดวิดีโอแล้วก็อัปโหลดขึ้นไป แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังปุ่ม play ที่เรากดกันง่าย ๆ เนี่ย
ครับ
โอ้โห กระบวนการมันซับซ้อนมากค่ะ เป็นทั้งศาสตร์ของการออกแบบการสอน แล้วก็ศิลปะของการผลิตสื่อ แล้วก็คือเทคโนโลยีที่ต้องทำงานร่วมกันอย่างลงตัวเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเลยนะ ถ้าอยากจะสร้าง Course ของตัวเอง จะเริ่มยังไงดีครับ ต้องคิดจากอะไรก่อน
จุดเริ่มต้นก็คือคำถามที่เรียบง่ายแต่สำคัญที่สุดเลยค่ะ จะสอนเรื่องอะไร
อืม
ในแหล่งข้อมูลเขาแนะนำว่าควรเลือกเรื่องที่ตัวเองเชี่ยวชาญ แล้วก็เอ่อเป็นที่สนใจของคนหมู่มาก หรืออาจจะเป็นวิชาที่ต่อยอดจาก Course เดิมก็ได้ค่ะ
พอได้หัวข้อแล้ว
ใช่ค่ะ พอได้หัวข้อแล้วจะเจอทางแยกสำคัญด่านแรกทันทีเลย นั่นคือการเลือกรูปแบบการสอนค่ะ
ทางแยกที่ว่านี่มีตัวเลือกอะไรบ้างครับ
หลักๆ ก็จะมี สอง ทางค่ะ ทางแรกเรียกว่า instructor paced
Instructor Pace
ค่ะ คือมีตารางเวลาชัดเจน มีผู้สอนคอยดูแลตลอด เหมือนยกห้องเรียนจริง ๆ มาไว้ออนไลน์เลย
อ๋อ
ส่วนอีกทางหนึ่งคือ self paced อันนี้จะให้อิสระกับผู้เรียนเต็มที่เลยค่ะ จะเข้ามาเรียนตอนไหนก็ได้ เรียนตามความเร็วของตัวเอง
แล้ววัดผลยังไงครับ
วัดผลผ่านแบบทดสอบในระบบค่ะ ซึ่งแบบหลังนี้จะยืดหยุ่นกว่ามาก แต่ก็ต้องอาศัยวินัยของผู้เรียนสูงเหมือนกันนะคะ
เอลลินเลือกระหว่างสองแบบนี้ดูเป็นการตัดสินใจใหญ่เลยนะครับ พอผู้สอนเลือกเส้นทางได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคงเป็นการลงรายละเอียดการพัฒนาจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พอมีทิศทางชัดเจนแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการพัฒนา สี่ ขั้นตอนหลักๆ ที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวเลย
ครับ มีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง คือกำหนดเป้าหมาย ว่าเรียนจบ Course นี้แล้วผู้เรียนต้องทำอะไรเป็น สอง คือวิเคราะห์เนื้อหา ซึ่งขั้นตอนนี้ส่วนตัวคิดว่าท้าทายมาก คือการเอาความรู้ก้อนใหญ่ ๆ มาย่อยให้เป็นหัวข้อเล็กๆ ที่เรียนตามได้ง่าย
อืม จริงด้วยครับ
สาม คือออกแบบรายวิชา ก็คือวางโครงสร้างทั้งหมดว่าจะสอนอะไรก่อนหลัง มีกิจกรรมอะไรบ้าง และสุดท้าย สี่ คือ พัฒนาบทเรียนออนไลน์ ก็คือลงมือสร้างสื่อสร้างวิดีโอจริง ๆ แล้วค่ะ
ฟังดูเป็นระบบมากเลยนะครับ โดยเฉพาะการวางแผนไทม์ไลน์ที่ต้องคิดเผื่อเวลาสำหรับทุกขั้นตอนด้วย
ใช่ค่ะ การวางแผนเวลาสำคัญมาก เพราะแต่ละขั้นตอนกินเวลาไม่เท่ากันเลย ถ้าแผนไม่ดีนี่ อาจจะทำให้โปรเจกต์ล่าช้าได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
พอพูดถึงการลงมือสร้างเนื้อหา ผมไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมากในแหล่งข้อมูลของเรา เขาบอกว่ามีเหมือนสูตรสำเร็จเลยว่าในหนึ่งชั่วโมงของการเรียนรู้ออนไลน์ ควรจะแบ่งสัดส่วนเนื้อหายังไง
อ๋อ สัดส่วน หกสิบห้าทับสามสิบห้า ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นวิดีโอ อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างอื่น อันนี้เป็นกฎตายตัวเลยหรือเปล่าครับ ทำไมต้องเป็นเลขนี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือสัดส่วนนี้มันไม่ได้มาแบบสุ่มๆนะคะ มันสะท้อนงานวิจัยด้านการเรียนรู้เลย
เหรอครับ
ค่ะ การดูวิดีโอต่อเนื่องนานเกินไปจะทำให้สมาธิของผู้เรียนลดลง แต่การที่เราสลับให้ไปอ่าน หรือทำกิจกรรมสั้นๆ ในส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ มันเหมือนเป็นการกระตุ้นสมองคนละส่วน
อ๋อ
ค่ะ ช่วยให้เกิดการประมวลผลและความจำที่ดีขึ้น พูดง่ายๆ คือมันออกแบบมาเพื่อสู้กับอาการหมดไฟระหว่างเรียนออนไลน์นั่นเอง
เข้าใจเลย คือไม่ได้เน้นแค่อัดความรู้ แต่เน้นวิธีที่สมองจะรับความรู้นั้นได้ดีที่สุดด้วย
ถูกต้องค่ะ
แล้วในส่วนของวิดีโอที่เป็นสัดส่วนใหญ่สุดนี่ เขามีข้อกำหนดอะไรเฉพาะเจาะจงไหมครับ
มีค่ะ วิดีโอจะถูกแบ่งเป็น สอง ประเภทหลักๆ คือวิดีโอ intro
Intro
ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆ ไม่เกิน สาม นาทีเพื่อแนะนำภาพรวมของ Course เหมือนเป็นตัวอย่างหนังอะค่ะ
ครับ
กับอีกแบบคือวิดีโอ content ที่เป็นเนื้อหาหลักของแต่ละบทเรียน ซึ่งตรงเนี้ยสำคัญมากว่าต้องสั้น กระชับ เข้าใจง่าย ความยาวไม่ควรเกิน ห้าถึงสิบ นาทีต่อคลิป
เพื่อรักษาความสนใจของผู้เรียนไว้
ใช่ค่ะ ให้ได้ตลอด
แล้วเรื่องคุณภาพทางเทคนิคล่ะครับ เห็นว่ามีข้อกำหนดที่เข้มงวดพอสมควรเลย
ใช่เลยค่ะ คุณภาพต้องเป็นระดับ High Definition หรือ เอช ดี และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือทุกคลิปต้องมีบทบรรยายหรือ closed caption
อ๋อ ที่เป็นไฟล์ .srt
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อกำหนดระบุเลยว่าต้องมีความยาวไม่เกิน สอง บรรทัดบนหน้าจอ เพื่อไม่ให้บดบังเนื้อหาในวิดีโอ
อือหือ
ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเข้าถึงสำหรับผู้พิการทางได้ยินนะคะ แต่ยังช่วยให้คนเรียนในที่เสียงดัง หรือคนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาเรียนได้ง่ายขึ้นด้วย
แสดงว่าคิดมาครอบคลุมมาก ๆ แล้ว แล้วปัญหาที่มักจะเจอกันบ่อย ๆ ตอนผลิตวิดีโอนี้มีอะไรบ้างครับ
โอ้โห เรื่องนี้คุยได้ยาวเลยค่ะ แต่ที่เจอบ่อยสุดๆเลยนะคะ คือเรื่องเสียงเนี่ยแหละค่ะ
เสียงเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราเคยเจอเคสที่อาจารย์อัดคลิปแรกในห้องทำงานที่เงียบสงบ แต่อีกคลิปไปอัดที่บ้านตอนข้างบ้านกำลังก่อสร้างพอดี
<laughs> หัวเราะเบา
ผู้เรียนบ่นกันอุบเลยค่ะว่าเหมือนนั่งเรียนอยู่ในไซต์งาน
ๆ <laughs> นึกภาพออกเลยครับ
ดังนั้นความสม่ำเสมอของระดับเสียงจึงสำคัญมาก นอกจากนั้นก็มีเรื่องคุณภาพของภาพที่ต้องคมชัด มุมกล้องที่เหมาะสม และที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดคือเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ
โอ้ อันนี้เรื่องใหญ่
ใหญ่มากค่ะ รูปภาพ ข้อความหรือเพลงที่เอามาใช้ ต้องมั่นใจร้อยเปอร์เซนต์ว่าไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใคร
ครับ ทีนี้พอเรามีเทคโนโลยีพร้อม อุปกรณ์ดีแล้ว ตัวผู้สอนเองนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญทำยังไงให้การสอนหน้ากล้องมันน่าสนใจ ไม่เหมือนกำลังอ่านสคริปต์ให้ฟัง
นั่นคือส่วนที่เทคโนโลยีช่วยไม่ได้ค่ะ มันคือเสน่ห์ของผู้สอนล้วนๆ
อืม
ในแหล่งข้อมูลเขาแนะนำสามเทคนิคสำคัญเลยค่ะ อย่างแรกคือการแสดงท่าทางหรือ acting
acting
ใช่ค่ะ ต้องดูเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ยืนตัวแข็งทื่อ อาจจะใช้ผายมือไปที่สไลด์เพื่อเน้นจุดสำคัญ มันช่วยนำสายตาและทำให้วิดีโอดูมีชีวิตชีวาขึ้นค่ะ
เรื่องภาษากายนี่เข้าใจได้เลยครับ แต่มีอะไรอีกไหมครับที่คนมักจะพลาดตอนอยู่หน้ากล้อง ผมนึกถึงเรื่องการพูด
ประเด็นดีเลยค่ะ นั่นคือเทคนิคที่ สอง ระดับโทนเสียง
ครับ
การพูดโทนเดียวไปเรื่อยๆ คือยานอนหลับชั้นดีเลยค่ะ <laughs> ผู้สอนต้องรู้จักปรับเสียงสูงต่ำ เน้นคำที่สำคัญเพื่อดึงความสนใจของผู้เรียนกลับมาเป็นระยะระยะ
และเทคนิคสุดท้าย
เทคนิคสุดท้ายที่อาจจะดูเล็กน้อย แต่ส่งผลมหาศาลคือแววตาค่ะ
แววตา
ค่ะ ผู้สอนต้องมองตรงไปที่เลนส์กล้อง เหมือนกำลังสบตากับผู้เรียนโดยตรง ถ้ามัวแต่มองสคริปต์ที่อยู่อีกมุม ผู้เรียนจะรู้สึกเหมือนเราไม่ได้พูดกับเขา
การเชื่อมต่อมันจะขาดไปทันที
ใช่เลยค่ะ
ผมนึกภาพเบื้องหลังตามเลยครับ ในแหล่งข้อมูลมีภาพอาจารย์ที่มจท เตรียมตัวเข้าฉากด้วย คือไม่ได้มีแค่อาจารย์คนเดียว แต่มีทีมงานมาช่วยดูแลทุกอย่างตั้งแต่จัดแสง วางมุมกล้อง ดูเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม
ใช่ค่ะ
มาทำให้เห็นเลยว่า การสร้างสื่อการสอนที่เป็นมืออาชีพนี้ มันคืองาน production ขนาดย่อมๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การสอนหนังสือธรรมดา
ถูกต้องค่ะ เพราะคุณภาพของการผลิตมันสะท้อนถึงความใส่ใจในเนื้อหา และส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของ Course โดยตรงเลย
โอเคครับ ตอนนี้เรามีวิดีโอเนื้อหาแน่นปึกที่ผลิตมาอย่างดีแล้ว จะเอามันไปไว้ที่ไหนต่อครับ กระบวนการเอา Course ขึ้นระบบ Thai MOOC นี้เป็นยังไง
ระบบของ Thai MOOC จะมี สอง ฝั่งที่ทำงานคู่กันค่ะ ฝั่งแรกเรียกว่า Website Studio
สตูดิโอ
อันนี้เป็นระบบหลังบ้านสำหรับผู้สอนเท่านั้น ใช้สร้างจัดการเนื้อหา อัปโหลดวิดีโอ สร้างแบบทดสอบต่างๆ
ครับ
ส่วนอีกฝั่งคือ Web แอล เอ็ม เอส หรือ Learning Management System ซึ่งเป็นหน้าบ้านที่ผู้เรียนจะเห็นและเข้ามาเรียนกันค่ะ
แล้วโครงสร้างในระบบหลังบ้านหรือสตูดิโอนี้มันซับซ้อนไหมครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้มาก่อน
เขาออกแบบมาให้เข้าใจง่ายนะคะ โครงสร้างหลักๆ มี สาม ระดับ เหมือนแฟ้มในคอมพิวเตอร์เลย ชั้นบนสุดคือ section หรือบทใหญ่ ๆ
บทใหญ่
ในแต่ละ section ก็จะมี sub section หรือหัวข้อย่อยซ้อนอยู่
อ๋อ
และในระดับล่างสุดที่เรียกว่า unit คือที่เราจะใส่เครื่องมือต่างๆ เข้าไปค่ะ
เครื่องมือที่ว่านี่มีอะไรให้ใช้บ้างครับ
หลักๆ จะมี สี่ อย่างค่ะ มี discussion สำหรับสร้างกระดานสนทนาให้ผู้เรียนมาคุยกัน มี เอช ที เอ็ม แอล สำหรับใส่ข้อความ รูปภาพ ลิงก์ต่างๆ
ครับ
มี problem ไว้สร้างแบบทดสอบได้หลายรูปแบบทั้งปรนัย เติมคำ แล้วก็สุดท้ายคือวิดีโอ ที่ใช้ดึงวิดีโอจาก YouTube เข้ามาแสดงในบทเรียนค่ะ
พอสร้างทุกอย่างเสร็จก็ตั้งเกณฑ์การผ่านได้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งตามมาตรฐานคือต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะได้ใบประกาศนียบัตร
ดูจัดการได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ เอาล่ะสมมติว่าตอนนี้ Course ของเราพร้อมแล้ว อยู่ในระบบสตูดิโอเรียบร้อย สวยงาม เรากดปุ่มเผยแพร่ให้คนเข้ามาเรียนได้เลยไหมครับ หรือว่ายังมีด่านอรหันต์รออยู่
<laughs> ยังค่ะ ยังมีด่านสุดท้ายที่สำคัญมาก คือกระบวนการอนุมัติตามมาตรฐาน
อ๋อ ยังไม่จบ
ยังค่ะ ก่อนอื่นเลย ผู้พัฒนาต้องเสนอรายวิชาไปที่โครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทยก่อน เมื่อได้รับไฟเขียวแล้วถึงจะเริ่มพัฒนาได้
ครับ
พอพัฒนาเสร็จก็ต้องนำ Course ทั้งหมดขึ้นไปบนระบบทดลอง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ของ Thai MOOC เข้ามาตรวจสอบทุกอย่างอีกที ทั้งเนื้อหา ลิงก์ แบบทดสอบ ว่าทำงานได้สมบูรณ์ ไม่มีอะไรผิดพลาด
เหมือนมีทีม คิว ซี มาช่วยตรวจอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ และไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ Thai MOOC นะคะ ในทีมผู้สร้างเองก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยต้นสังกัด คอยตรวจสอบคุณภาพเนื้อหาด้วย
อืม
แต่จุดที่คิดว่าน่าทึ่งที่สุดคือข้อกำหนดเรื่องใบรับรองของทีมผู้พัฒนาค่ะ
ใบรับรอง หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าในหนึ่งรายวิชาที่จะขึ้นระบบได้ ทีมงานผู้สร้างต้องมีใบ certificate ที่เกี่ยวข้องรวมกัน สาม ใบค่ะ
สามใบเลยเหรอครับ
ค่ะ ใบแรกคือ Certificate ผู้สอนออนไลน์ เพื่อให้แน่ใจว่าออกแบบการสอนเป็น ใบที่ สอง คือ Certificate ผู้ผลิตสื่อ เพื่อรับประกันคุณภาพการผลิต และใบสุดท้ายคือ Certificate ผู้จัดการรายวิชา เพื่อให้ใช้ระบบหลังบ้านได้อย่างคล่องแคล่วค่ะ
เดี๋ยวนะครับ คือทีมเดียวต้องมีใบ certificate ถึง สาม ใบเลยเหรอครับ โห ฟังดูเป็นกำแพงที่สูงมากสำหรับคนนอกวงการ หรืออาจารย์หน้าใหม่ที่แค่อยากจะทำ Course ดีๆ สัก Course เลยนะเนี่ย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ มันอาจจะดูเป็นกำแพงจริง ๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือกลไกการประกันคุณภาพที่เข้มแข็งมาก
อ๋อ
เพื่อให้แน่ใจว่าทุก Course บนแพลตฟอร์ม Thai MOOC มีมาตรฐานเดียวกัน ไม่ว่าใครจะเป็นคนสร้างก็ตาม และแน่นอนว่าเรื่องลิขสิทธิ์ก็จะถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดในขั้นตอนนี้ด้วยค่ะ
โอ้โห พอได้ฟังทั้งหมดนี้แล้ว ภาพของ Course Online เปลี่ยนไปเลยครับ
ค่ะ
จากที่เคยเห็นว่าเป็นแค่คลิปวิดีโอสอนหนังสือ กลายเป็นว่าเบื้องหลังมันคือการเดินทางที่ยาวและละเอียดอ่อนมาก
อืม
ตั้งแต่การตกผลึกไอเดีย การออกแบบที่อิงหลักการเรียนรู้ การผลิตสื่อระดับมืออาชีพ ไปจนถึงการผ่านด่านมาตรฐานที่เข้มงวดสุด
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียว คือสร้างความมั่นใจว่าผู้เรียนจะได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณภาพสูงสุดจริง ๆ มันเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่าย และมีมาตรฐานที่ชัดเจนเป็นตัวกำกับอยู่ค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นภาพกระบวนการสร้าง Course Online ที่เป็นระบบ และมีมาตรฐานชัดเจนมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ